นะครับวันนี้ก็มารีวิวดีมตามคำขอนะครับ ว่าทำอะไรไปบ้างครับผม ก็จะเป็นชุดล้อครับ ชุดล้อเป็นดุมย่อครับผมดุมย่อล้อโยโกครับล้อหลัง 1.2 ครับ ก็จะเป็นโช้ค พอร์ตกอล์ฟครับผม <laughs> ซื้อมา700ครับตัวนี้ สวยครับแล้วก็มี ตัวเยี้ยงโช้คครับเขาเอื้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็จะมีอาร์มย่นนะครับเป็นอาร์มย่นครับ ยี่ห้อ อะไรก็ไม่รู้ครับตามงกุฎครับ ก็จะเป็น ไล่สเตอร์ เบอร์อะไรวะ
27
สเตอร์เบอร์27ครับ27ฟันครับ เห็นไหมครับทุกคน ไม่เห็นหรอ ข้างหน้าก็จะเป็น14ครับ
ก็เบาะ
ชุดหลังก็จะประมาณนี้ครับผม ชุดเบาะครับเบาะเอา เบาะก็เป็นเบาะกิจครับเบาะกิจ เจาะรูน็อตครับเจาะรูน็อตยึดไว้
เบาะดัดนะ
มันเป็นเบาะตัวเก่าครับผมแล้วก็จะเจาะ เบาะให้เปิดถังน้ำมันได้ครับแบบเติมน้ำมันได้แบบชิวๆปกติ ก็เป็นท่อครับมาดูท่อครับผม ท่อก็จะเป็นท่อ TSK ครับขึ้นหนิม ท่อ TSK ขึ้นหนิมครับผม <laughs> ชิวๆครับ นี่ครับข้างหน้าก็จะยึดไว้แบบนี้นะ ไม่มีอะไรมากนะทุกคน นี่นะชุดบนก็เคยใส่แบบ ใส่ปั๊มดิสนะชุดหน้าดิสนะแปลงมานะแล้วก็กลับมาใส่ดัมเหมือนเดิม ชุดหน้าก็จะเป็นชุดเดิมแหละครับเจาะอันนี้เฉยๆนะ เจาะซื่อๆนะแบบ ชิวๆอ่ะแบบล้อลื่นนะไปรุ่นล้อลื่นนะชิวๆล้อหน้าก็จะเป็น บันใสนะล้อบันใสไอ้ขอบ17นะ ไอ้พ่อไอโยจัดไห่มานะ พ่อไอโยแบบแค่นี้แหละก็จะมีแค่นี้นะทุกคน ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะ ขอบคุณ